เตรียมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะสำหรับสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้ ชิงร้อย หรือว่าสุดารัตน์บุตรพรหมค่ะ จากกรณีที่ถูกผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งนะคะ ได้เข้ามาต่อว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงและหยาบคาย ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage เตรียมประกาศเลยนะคะ บอกว่าเตรียมตัวล่าหาคนรับผิดชอบสำหรับเรื่องนี้ โดยเจ้าตัวนะคะได้บอกประมาณว่าไม่รู้นะ คนในรูปโดนแอบเอามาหรือว่ารูปจริง แสดงตัวมานะคะ ทนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ทั้งบล็อกทั้งลบไม่ไหวแล้วค่ะ มาเลยค่ะ ใครรู้จักคนเขาคนนี้นะคะ บอกเขาติดต่อมาจะได้เคลียร์กัน คุณจะเล่นด่าแบบนี้ทุกวันโดยการเปลี่ยนอินสตาแกรมนะคะ สร้างมาใหม่ทำไม ไม่งั้นจะจับแน่นอน
ด้านเจ้าตัวครับยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วคุณชอบเราแต่คุณไม่รู้จะทำยังไงให้เราสนใจคุณเลยเลือกทำแบบนี้เพื่ออยากมีตัวตนให้เราเห็นพร้อมกับฝากถึงคนที่ทำเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าคนเราไม่มีสิทธิ์มาด่าใครในพื้นที่ของเขาและที่สาธารณะที่มีคนเห็นฝึกสมาธิลองมีสติเราว่ามันไม่แฟร์ก่อนจะไปกันใหญ่ติดต่อมานะคะใครทำรีบแสดงตัวด่วนก็ต้องบอกว่างานนี้สาวตุ๊กกี้เขาเอาจริงนะฮะนอกจากนี้ครับก็ยังมีเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยทีเดียวครับ